สวัสดีทุกท่านนะครับ กบนะครับ วันนี้ปั่นจักรยานนะครับ ประมาณ สิบห้า กิโล ปั่นมาถึงแล้วนะครับ ก็ อยู่ที่ร้าน ทูวาคอฟฟี่ช็อปนะครับ แล้วก็กบเบต้าไทยแลนด์ฟาร์มนะครับ วันนี้ท่านใดที่ว่างนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ มารับประทานกาแฟได้นะครับ ก็ เช้าๆนี่บรรยากาศดีนะฮะ ท่านใดที่ว่างๆนะครับ ก็มาทานกาแฟกันเป็นกาแฟสดนะครับ มีทั้งมอคค่านะครับคาปูชิโน่ลาเต้นะครับ รวมไปถึงเอสเปรสโซ่นะครับ แล้วก็อื่นๆนะฮะชา เขียวนะครับ โอริโอปั่นนะครับ รวมไปถึง หลายๆอย่างนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะเรียนเชิญนะครับ วันนี้พี่กบ ปั่นจักรยานไม่เรียบร้อยนะครับ สิบห้ากิโลนะใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ เพื่อที่จะ cardio นะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ปอดแข็งแรง นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ทุกท่านนะครับ ถ้าว่างก็มาที่ ทูวาคอฟฟี่ช็อปกันนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีๆของฟาร์มนะฮะ แล้วก็ร้านกาแฟด้วยนะฮะก็เรียนเชิญนะฮะทุกท่านนะครับ มานั่งทานกาแฟจิบกาแฟกันตรงนี้นะครับ มีเวลาว่างๆก็มากัน นะครับ อ่ะโอเคนะครับ ที่ บ้านน้ำพุอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะครับว่างๆมากันนะครับ มีเวลาก็มาทานกาแฟกันนะฮะ โอเคนะครับ โอเควันนี้ ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันใน คลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ